สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ มีโอกาสเขาเรียกว่าฤกษ์งามยามดีครับ มายกเสา มาเห็นเสาครับเพิ่นเตรียมไว้ มาเบิ่งครับหน้าเสา หน้า8พุ่นได้ครับ เป็นเสาโบราณครับ ผมก็เลยเกิดความ สงสัยว่าคนโบราณเพิ่นเฮ็ดเสาเนี่ย เพิ่นคือสิมีไม้หลายครับ ดูฮะ เป็นสมัยซุมื้อนี้โอ้ยยกบ่ได้แหละแท้ครับแน่นอน อันนี้ ดูครับ เกือบหน้า9นิ้วครับ อันนี้เป็นไม้หยังไม้แต้ครับไม้แต้ เนี่ยบากออกแล้ว ไม้แต้นี่ตีบ่เข้าได้ครับ แต่ว่าคันแม่นถากนี่ถากง่าย ครับไม้แต้เห็นบ่ร่องรอย ตีแล้วถอนบ่ได้ครับ <laughs> เป็นเสาโบราณครับ เสาไม้บ้านโบราณครับมื้อนี้มายกเสาไอ้คอกงัวครับนะ สร้างมาหลายคน
มือนี้กับมืออื่นนี่แหล้ว
หุ่น3 6 9 12 12ต้น นะ ต้องใส่แรงงานหลายก็เติบครับเพราะเสาใหญ่ คักเลย เดี๋ยวไปเบิ่งเสาแต่ละต้นครับ ผมเห็นแล้ว คิดว่าคนโบราณคนเฒ่าหมู่เฮานี่ผู้เฒ่าผู้พ่อผู้แม่นี่ คักหลายหาไม้ได้ดีคัก ให้คนกำลังมายก <laughs> คนกำลังในตำนาน <laughs> ครับ ต้องใส่แรงงานหลายเป็นพิเศษวันนี้คนใหญ่ๆสูงๆ อันนั้นไม้หยังนะไม้แต่เฮือนบ่ เอ้ย คักเลย อันนี้ก็ไม้แต่ครับนี่ไม้แต่ หน้า8อันนี้หน้า8
อย่าไปตั้งคัด
นะ
เสาไว้ดิ
12ต้น อันนี้เสากลาง8คือกัน8หน้า8เฮ้ยเห็นหน้าเก่าอยู่นะต้นหนึ่งอยู่ใส่ เดี๋ยวไปดู ต้นนี้หรือเปล่า นี่ฮะเกือบ9นี่ฮะต้นนี้เก่า หน้าเก่า ทั้งเหงามันเก่านิ้ว โบราณบอกหน้า8หน้าเก่าครับ เฮ้ยมาร่วมด้วยช่วยกันครับพี่น้องเฮา ให้ของหัว ก็เสาบ้านเก่า กำลังคัก นี่ประมาณ5เมตร6เมตรนะครับ ต้องใช้กำลังผู้ชาย เอายก
เหยียบตีนเหยียบตีน
เหยียบตีนกันกับยกว่าได้
มันก็ลอยหลุดแล้ว
เขามือได้ยกแล้วบ่ได้ตีนยก
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่ยังบ่ขาดดอก
เดี๋ยวดันดากมาก่อนดันดากมาก่อน
เสาแท่นี้จะสูง เฮ็ดคล้ายๆเพิ่งครับคล้ายๆเพิ่งมาแง่แต่ก็ต่ำลงไปเรื่อย ต่ำลงไปเรื่อย น่าสิเป็นโมเดิร์นไปเลยนะ <laughs> เสาใหม่โมเดิร์น
ผมมาคือเก่ามั้งจ้า
บ่เขา <laughs> กัดแขวใส่โยบ่เขางอเลยตะปูงอ เจอไม้แต่
ต้องละทงเลย
อันนี้ต้นหนึ่งครับอันนี้ไม้แต่อีกเป็นบ่ เอ้ย ก็อย่าผู้เฒ่าเอามาทางใดป่าใดบุญ ติดสายไฟอีกแล้ว หน้า8หน้า9บุญล้อมงถั่ว
อี มันปลดออกก่อนก็ได้ยึดตัวสายไฟมันทันได้ใส่อยู่บ่
12ครบแล้ว12 3 6 9อ๋อนี่เสา1 2 3
ดันไปดันมาขาดคือเก่า
ครับ เสาต้นบิ๊กบิ๊กเอฟเอฟไม่แต่บานเก่า ไม้พันศาสตร์ก็มี นะครับมีต้นไม้ใหญ่ๆ เสานี้น่าสิบ่ต่ำกว่า40ปีแล้วครับเนี่ย ครับ แต่เสามาฮอดตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงพอดีครับ ก่อนจะหยุด พัก กินข้าวเที่ยง เสา12ต้นครับยกวังเสาครับมีเสาต้นใหญ่ๆหนา8หนา9ต้นแต่แน่ต้นพันศาสตร์แน่ ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ นะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว สร้างมันนี่ก็1 2 3 10คนครับสร้าง10คนคาดว่าจะให้แล้วมื้อนี้ครับ ข้องสร้าง อีกจัก2ชั่วโมง มื้อนี้น่าจะได้มุ่งครับ แค่แม่นลานสังกะสีในเมืองบ่ปิดนะแค่แม่นเขาเปิดโทรสั่งจักหน่อยนี่แหละนะครับ วัดสังกะสีแล้ว เดี๋ยวโทรสั่งหลังคาแค่แม่นหลังคามาท่านกะมุ่งมื้อนี้ นะครับมาเร็วกับมุ่งเร็ว นะครับ ครับหลังคามาแล้วครับ <laughs> ไปเรื่อยครับบรรยากาศการทำงาน บ่าย 2รวมด้วยช่วยกัน หัวหน้าสร้างเสือสีเขียวๆน่ะ มีหยังสิบอกอีกวะ มันบอกคนเสือเขียวข้างๆน่ะ
อย่าใส่สีคือกันไหมไปเปลี่ยนเสือเลย
เปลี่ยนเสือ มันงำกันด้วยสีเขียว
เนี่ยเราเขียวเขียวอ่อนกับเขียวแข็ง ว้าย
ตะปูมันอ่อนเนี่ยว่ามันถึกแดด
แท็กซี่มาได้เลย
แผ่นช่วงนั้นยาวครับช่วงนี้ครับเย็นๆแล้วฮะ 17:20 น.ครับ อยากมุงเลยฮะอยากมุงดูเร่งไม้เร่งมือกันใหญ่เลย <laughs> อยากมุงคัก ครับใส่คน ยิงสกรู3คนครับ ขึ้นข้างบนหลังคาแล้ว มุงมา เกือบ7แผ่นแล้วครับนี่แผ่นที่8ขึ้นกำลังขึ้นแผ่นที่8นะครับแผ่นนี้ยาวทีเดียวครับ10เมตร นะเพราะห้องของเราก็4 คูณ 4เมตรนะครับ1 2 4 3 12ก็เลยแบ่งเป็น2ช่วงครับ ห้องแรก เอาสังกะสีอีกช่วงหนึ่งยาว6เมตร10นะครับ ส่วนห้องนี้ห้องยาวหน่อยก็ใช้สังกะสี10เมตรนะครับ ก็งบที่ซื้อสังกะสีหรือว่าอุปกรณ์ก็คือ 18,500 บาทนะครับ บวกรวมน็อต600ตัว น็อตสกรูหรือว่าแปไม้นะครับ600ตัวเป็นเงินทั้งสิ้น 18,500 บาท ส่วนค่าแรงงานก็นี่แหละฮะความสามัคคี ความร่วมไม้ร่วมมือช่วยเหลือจาก พี่ๆน้าๆเรานะครับ พี่น้องเราเองครับ ขอแรงนะครับ ท่านก็ยินดี นะครับเพราะว่ามีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะครับนี่คือเสน่ห์ของคนอีสานบ้านเราครับอีสานบ้านเฮาเอง ครับ นี่นายช่างใหญ่เสือเขียว <laughs> สั่งเสียงหัวเราะเลยว่าเอาเร็วเร็วเร็ว <laughs> กดดันครับ นะครับส่วนอื่นๆครับคงไม่มีครับค่าใช้จ่ายอื่นคงไม่มีมีแต่ เขาเรียกว่าเครื่องดื่มนะครับน้ำอัดลม เครื่องดื่มจิปาถะนะครับ ก็คงไม่ถึงพันหรอกนะครับ นี่ครับแต่เสน่ห์ของคอกวัวโรงเรือนเลี้ยงวัวตัวนี้คือมันใหญ่ฮะโดยเฉพาะเสาเนี่ย เป็นเสาไม้บ้านเก่าฮะที่ผมอธิบายไปแล้ว เสาหน้าแปดหน้ากว้างที่หายากแล้วครับทุกวันนี้ครับ ใครมีไม้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วฮะ นี่ครับ เสาแต่ละต้นนี่เริ่มเทิมเลยฮะ ก็หยิบมาใช้ประโยชน์นะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วครับ รื้อบ้านลงมาก็ไม่ได้ใช้ต่อก็ มาสร้างให้เป็นประโยชน์โอ้แต่ดูจากพื้นที่ ไม่ธรรมดาทีเดียวครับ ตาราง พื้นที่ใช้สอยนี่กว้างมากนะครับ วัว7ตัวหรือว่า10ตัวไม่พอเหรอฮะต้องหาเพิ่ม นะครับ นี่ครับตั้งแต่เช้าจนถึงวันนี้จนถึงเวลานี้ครับเกือบ18นาฬิกาแล้วฮะ 17:30 น.นะครับ ครับผมช่วงนี้ 18:30 น.ครับยังไม่มืดฮะ เสร็จพอดีครับสำหรับการทำโรงเรือนเลี้ยงวัวฮะ ตั้งแต่เช้า9นาฬิกาเป็นต้นมาตั้งแต่ยกเสาต้นแรกหน้า8หน้า9เสาบ้านหลังเก่านะครับ จำนวน10ต้นครับแล้วก็เสาปูนด้านหน้าส่วนหน้าอีก คันละ1ต้นเป็น12ต้นพอดีฮะหน้ากว้าง8เมตร เอาจำนวนถ้วนฮะปกติก็เศษมันมีเศษแน่นอนฮะห้องละ4เมตร20นู่นแหละ คูณ4เมตรอีกก็ลึกไปทั้งหมด12นะครับ ใช้สังกะสี2ส่วนครับส่วนหน้า6เมตร10เซนส่วนหลังสังกะสียาว10เมตรนะครับ ก็ใช้งบประมาณทั้งสิ้นเฉพาะซื้อหลังคาเหล็กครับ 18,500 บาทฮะ ส่วนโครงสร้างก็จะเป็นไม้ ส่วนใหญ่เลยฮะเป็นเสา10ต้นแล้วก็โครงสร้างหลังคาก็ เป็นจั่วไม้แปรไม้ครับแปรไม้ก็ใช้ทั้งหมด12ไม่ใช่ครับ18ตัวฮะ โดยรวมนะครับก็ เป็นช่วงสุดท้ายแล้วครับแผ่น อีกหนึ่งแผ่นครับอยู่ข้างล่างนะฮะ กำลังจะเตรียมขึ้นส่วนจั่วครอบจั่วก็กำลังใส่กันอยู่นะครับ ทีมช่างมืออาชีพครับมาตรฐานจริงๆครับ1วันฮะ9นาฬิกาเป็นต้นมาจนถึงเวลานี้ฮะ ก็ตามเป้าหมายครับ1วันเสร็จ นะครับ กับห้องที่ไม่คาดคิดว่ามันจะเสร็จครับ ลึก ทั้งหมดเลย12เมตรครับแล้วก็หน้ากว้าง8เมตรโดยเฉลี่ยฮะ แต่ส่วนเกินก็ไม่คิดเอานะครับเอาจำนวนถ้วนๆเลยครับ งบประมาณก็ดังที่บอกครับ หมดแต่ค่าหลังคาเหล็กนะครับส่วน ค่าใช้จ่ายอื่นเช่นเครื่องดื่มก็ตามอัธยาศัยครับ เครื่องดื่มก็ ไม่กี่บาทครับ นะ แล้วก็ยาชูกำลัง <laughs> บวกกับ นี่ครับความมีน้ำใจของพ่อแม่พี่น้องหรือว่าญาติพี่น้องเรานะครับความสมัครสมานของคนอีสานเฮาครับ สุดยอดเลยประเมินค่าไม่ได้ครับความมีน้ำใจของพี่น้องบ้านเราครับ นะวันนี้มาสร้างโรงเรือนเลี้ยงวัวฮะใหญ่ทีเดียวครับ สมาชิกวัวมีจำนวน7ตัวครับเดี๋ยวจะหาเพิ่ม นะครับมีคอกเก่าของเขาครับ <laughs> สุดยอดเลยฮะวันนี้ไม่ คิดว่าจะเสร็จนะครับ นะ เรียบร้อยทีเดียวใหญ่มากนะครับพื้นที่โดยรวมก็ นะครับคิดง่ายๆถ้วนๆครับ12คูณ8เมตรครับ นะนี่ฮะบรรยากาศเย็นๆครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทุ่งนาสีเขียวข้าวกำลังออกครับ ยาวสักประมาณ10เซนติเมตรแล้วครับต้นข้าว นะในสวนนี้ก็จะเป็นหญ้าเนเปียที่ปลูกไว้ในสวนนะฮะ เด็กๆก็พากันทำสวนครัวครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับอีสานบ้านเฮาเองพื้นที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ หยิบบรรยากาศการสร้างโรงวัวโรงเรือนเลี้ยงวัวครับ1วันเสร็จครับโอ้โหสุดยอดมาตรฐานมากแรงงานก็1 2 3 4 5 6 7 8 8คนบ้าง10คนบ้างครับ แม่ครัวก็ประมาณ4ท่านครับ <laughs> โอเคครับบรรยากาศน่ารักทีเดียวครับ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ ชี้แนะเพิ่มเติมคอมเมนต์ความรู้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผม ชอบแต่เสาบ้านนี่แหละนะครับเสาบ้านเป็นบ้านเก่านะครับโครงสร้างเป็นไม้จากบ้านเก่านะครับมาทำประโยชน์ใหม่ฮะ โอเคครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ